นี่ยอดงามมาก ใช่สะพานมันกันแผ่นดินไหวค่ะ โนมาม่าก็43นี่หว่า
ไม่ใช่มา42
แกออกได้แล้วค่ะ <laughs> ร้อนเกิน พี่มาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อัญญาดาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็ วันนี้นะคะ พี่เอมม่าป่วย มีไข้นิดหน่อยค่ะพอมาก็โทรปรึกษาหมอประจำตัวของเด็กๆอะค่ะเล่าอาการให้ฟังคุณหมอก็เลยบอกว่าโอเคแบบพาน้องมาตรวจดีกว่าค่ะ แกก็เลยหาคิวเสียบให้นะคะได้คิว 5 โมงเย็น ก็พาเด็กๆนั่งรถมา ตอนนี้ก็ในถึงในเมืองแล้วค่ะอีกตั้งชั่วโมงหนึ่งกว่าจะ เจอหมอนะคะเราก็จะเดินเล่นกันก่อน น้องอัญญาเขาเอาจักรยานมาด้วยนะคะ จะได้ไม่งอแงค่ะถ้าให้เดินเฉยๆนี่ก็งอแงมีงอแงมีแบบว่าไม่อยากเดินแม่ก็เลยหากลอุบายเอาจักรยานมาให้ด้วยนะคะ
La fleur, elle s'est envolée, mais c'est pas grave. Et voilà.
ไปค่ะ ความจริงวันนี้มีแมตช์แข่งบาสด้วยนะแต่ว่าให้พี่เอมม่าเขาพัก1 วันค่ะ สู้จนแบบว่าตัวเองไม่สบายเลยนะคะ แม่ก็จะไม่ให้หักโหมเท่าไหร่อยากไปอะค่ะอยากจะดื้อไป แต่แม่ดูอาการแล้วก็พักดีกว่า นะคะ เล่นกีฬาเล่นได้ค่ะแต่ก็ต้องรู้จักดูแลตัวเองด้วยถ้าป่วยก็ต้องพักฟื้นแล้วก็ รอให้กลับมาเป็นปกติก่อนค่อยไปนะคะทุกคนแม่เห็นหญ้าตั๊กแตนนะคะข้างแม่น้ำอะคือแบบเยอะมาก เนี่ยกำลังกินเลยค่ะ มันจะคล้ายๆกระถินบ้านเราเลย แก่ไปแล้ว คล้ายๆกับยอดถั่วลันเตาค่ะมัน
มันคืออะไร
เป็นผัก ข้างล่าง ผักมันจะชอบเกิดข้างน้ำอะค่ะ ข้างแม่น้ำอะ นี่ยอดงามมาก อ่อนๆเลยนะคะ เยอะมากทุกคนดู เนี่ยยอดงามๆทั้งนั้นเลยนะคะ
มาตรงนี้มันมีมดเยอะมากด้วย
ขบวนยาวมาก
อันเนี้ย น้องบอกแม่แมวเลย
ไหนพี่มาให้ดูอะไรนะคะ
ไม้ของมัน
เขาเรียกดอกกุหลาบป่าค่ะ
นั่นแน่
กุหลาบป่ากุหลาบหิน
เว้ ย ได้แล้วค่ะ อาจารย์
อัญจดาเรียกหาแม่แมว แม่แมวไม่ได้อยู่บนรถไฟแม่แมวอยู่บนนู่นบนเครื่องบินนู่น เดี๋ยวอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งพ่อมัดก็เลิกเรียนนะคะแล้วก็จะมารับเจ้าสองแสบไปส่วนแม่กับพี่ม่าเนี่ยไปหาหมอ จะพาสองแสบไปด้วยจะพาเจ้าแสบไปด้วยก็ จักรยานเอ่ยอะไรเอ่ยค่ะ พาลงมาเดี๋ยวให้พ่อมัดมารับเอาขึ้นไปบนบ้านนะคะ ไป มีซ้อมบาสวันนี้ แต่ให้อยู่บ้านคนเดียวก็ยังเล็กอยู่นะคะถ้าเป็นพี่ม่าเนี่ย โอเคเพราะเขาอายุพอที่จะดูแลตัวเองได้แล้วแต่น้องอัญญาดายังห่วงอยู่ยังไม่กล้าปล่อย นะคะ
โอเค
สะพานโยกได้เวลารถไฟวิ่ง สะพานเขากัน quake กัน earthquake มันก็เลยยืดหยุ่น ใช่สะพานมันกันแผ่นดินไหวค่ะ เวลารถไฟวิ่งผ่านมันสะเทือนอะไรเงี้ยมันก็จะเลยรู้สึกว่า
มาม่าน้องหิวน้ำ
เคลื่อนเคลื่อน ในกระเป๋ามามาค่ะ Attention.
มีอะไรคะ เขาเรียกอะไรภาษาไทย
ไม่รู้ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรคะภาษาไทย
ไม่รู้ค่ะ
แมลงเต่าทอง
มันส
ไอ้แม่รู้จักเต่าไหมคะ
ี เจอ
เต่า รู้จักเต่าไหมคะ
ต่อเต่า
ต่อเต่ารู้จักไหมคะต่อเต่า
รู้จักค่ะ
แมลงนี้มันเหมือนเต่า เขาก็เลยเรียกเต่าทอง
อืม อืม
อือฮึ
อันนี้เป็นบ้าน
Imagine une personne qui fait comme ça. Ça pue, mais c'est joli. Ensuite, elle est en train de faire ça. Elle dit, c'est beau, mais c'est pas joli. Ça où, ça où, ça où?
เออเขากำลังทำเหมือน
เบ้เหรอ
ใช่
C'est une coccinelle.
Enfin, c'est comme moi. Enfin, c'est un enfant.
C'est comme...
Enfin, c'est au début. Au début, c'est un tout petit œuf. Puis après, ça grandit, ça grandit, ça grandit.
เขาทำเบเบ้เหรอ
Mais c'est une coccinelle ou c'est une chenille?
C'est comme une larve. Tu vois ce qu'il y avait dans le jambon cru.
อย่าได้อย่าทำเขา
Tu vois ce qu'il y avait dans le jambon cru.
Oui.
C'est la nymphe. ภาษาฝรั่งเศสเป็น
อ๋อ
nymphe.
อือฮึ ปล่อยให้เขาอยู่
มันเขาต้องโตอีกก็แล้วเขาเป็น
เป็นเต่าทอง บ้านเขา
Ah, merci. C'est bien sur une
Ah
พอ มัดมารับไอ้เจ้าแสบ
ouais, c'est pas tout le monde, mais c'est même quelqu'un, la machine là devant,
ค่ะ อัญญาระวังชนรถนะคะ
il est étalé. Donc,
เพื่อนเพื่อน
alors le vieux là, le vieux qui vient.
มีเพื่อน ได้ทุกที่ค่ะ เมื่อกี้ไปเล่นปาร์คข้างหลัง
Le vieux qui est là.
ข้างหลังตรงนี้ก็ มีเพื่อนค่ะ มีเพื่อน เพื่อนหนุ่มน้อยนะคะ หนุ่มน้อยผมยาว
Elle va chez le pédiatre maintenant pour aller contrôler parce que c'est pas la joie encore.
Tu l'as ramené à la maison? Promis?
Non, prenez un bus. Ouais. Ouais.
อัญญาดา
Bah ouais, je te rappellerai après.
Anita, tu dois partir.
แวบไปเล่นกับหนุ่มค่ะ
Ouais, gros bec, hein, merci pour ça.
Tu rentres à la maison avec papa, moi je vais au pédiatre avec maman.
Basket. T'as l'entraînement de basket, mademoiselle. C'était une bonne idée de prendre le vélo avec. Et la comète!
พูดไม่หยุด พูดกับเพื่อนนะคะ โอเค เดี๋ยว พาพี่มาไปหาคุณหมอก่อนนะคะ แล้วก็จะนั่งรถบัสขึ้นไปค่ะ ตอนแรกพ่อไม้กะว่าจะมารอรับนั่นแหละค่ะ แต่ด้วยความที่ กุญแจ ที่ยิมซ้อมบาสอะค่ะ อยู่กับพ่อมัด แกก็เลยต้องรีบกลับขึ้นบ้านเอาไปให้โค้ชบาสเกตบอลนะคะ โค้ชชมรม ก็นั่นแหละ นั่งรอหมออยู่ในห้องแล้วนะคะเอ๊ะมาชั่งน้ำหนักไปเท่าไหร่คะเมื่อกี้ชั่งน้ำหนักไปเท่าไหร่คะ
ไม่ได้ดู
เอ๊ะมาได้ชั่งไหม เท่าไหร่คะ
43
43
1 43.1
43.1 น้ำหนัก 43.1 แล้วค่ะ โนมาม่าก็43นี่หว่า
ไม่ใช่มา42มาบอก42
<laughs> ลืมน้ำหนักตัวเองไม่ได้ชั่งหลายปีแล้วนะคะ 43.1 เอ็มมาน้ำหนักเท่ามาม่า
Non.
น้ำหนักเท่าแม่แล้วค่ะ พี่มา 43.1 แม่ 43.5 ใช่ไหมคะ ออกมาจากคุณหมอเมื่อตะกี้นะคะ ก็พี่เอมม่าเหมือนมีอาการ ภูมิแพ้หรือแพ้อะไรสักอย่างค่ะ เพราะว่ามันมีอาการไอมาก่อนไข้ ไอแบบนานแล้วด้วยแหละหลายอาทิตย์แล้วค่ะ แต่มันไม่มีไข้เพิ่งจะมีไข้เมื่อวานแล้วคุณหมอประเมินอาการทั้งหมดก็เลยเอาเลือดไปตรวจนะคะ เจาะเลือดไปตรวจ ก็เดี๋ยวรอผล ว่าจะแพ้อะไร แล้วพี่เอมม่าก็มีผื่นเมื่อวานมีผื่นขึ้นแบบ ผื่นคล้ายๆลมพิษเนี่ยขึ้นประมาณ2รอบแล้ว นั่นแหละค่ะ ก็บอกอาการโดยรวมไปคุณหมอก็ เอาเลือดไปตรวจหา ภูมิแพ้นะคะ ครั้งแรกที่พี่เอมม่าตรวจเลือดเป็นยังไงบ้างเจาะเลือดเป็นยังไงบ้างคะ
เจ็บนิดหน่อย
เจ็บนิดหน่อยแต่ก็แข็งแกร่งป้าต้องข้ามหรอก
ไม่จนเขาทำเขาเอาเลือดของมา มันมีบุกสีแดง
แม่ให้ฟังเพลงนะคะ จะได้ไม่ต้องสนใจเข็มเก่งมาก แม่ก็บิ้วซะจน <coughs> แม่บิ้วกลัวลูก ไม่กล้าเจาะนะคะ ก็ต้องบิ้วเขาอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องข้ามไปฝั่งนู้นลูก
ขอบคุณค่ะมา
เอายาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ ถุงใหญ่เลยนะคะเป็นยา แก้ไข้แล้วก็ยาแก้ไอแล้วแม่ก็ขอยาคุณหมอ สำหรับเดือนหน้าด้วยที่จะ ไปเที่ยวกันนะคะถ้าเกิดว่าจะไปเที่ยวเนี่ยแม่จะต้องขอยาคุณหมอไว้เพื่อกันค่ะเผื่อเขาอ้วกเขาไม่สบายอะไรเนี่ยเราก็จะมียาประจำตัวของเขาไว้นะคะยาที่คุณหมอให้ไปก็จะเป็นยาแบบว่ายาแก้ไข้แก้ท้องเสียแล้วก็แก้อ้วกค่ะแล้วก็จะเป็นพวกสเปรย์ฆ่าเชื้อเผื่อมีดบงมีดบาดหรือกิ่งไม้ข่วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเมเฟน เป็นสเปรย์แบบ ฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อแผลสดพกไว้ดีที่สุดนะคะแม่แบบว่าไม่ชอบไปแล้วพอลูกไม่สบายแล้วก็ต้องวิ่งหายาอย่างเงี้ยคือต้องไปพบคุณหมอก่อนกลับไทยทุกครั้งอ่ะเมื่อกี้ก็โทรบอกพ่อมัดว่าเดี๋ยวแม่กับน้องเอมม่าเนี่ยก็จะกินข้างล่างไปเลยนะคะกินแมคโดเสร็จเรียบร้อยไปเลย พ่อมัดเขาบอกว่าเขาก็อยากกินด้วยตอนนี้พ่อมัดกำลังจะไปรับน้องอัญญาดานะคะ ที่ซ้อมบาสอยู่ น้องอัญญาดาซ้อมบาสเสร็จแล้วก็จะลงมา กินแมคโดนัลด์ด้วยค่ะ ตอนแรกว่าจะรอพ่อมัดแต่ว่า พี่มาเขาหิวมากแม่ก็กินเป็นเพื่อนพี่มาไปเลยนะคะ ก็ให้พ่อมัดกับน้องอัญญาดาเขากินด้วยกัน
ไม่มี
แกออกได้แล้วค่ะ รูที่หมอเจาะเลือดค่ะ
เหรอ
เจ็บนิดเดียว
ไม่รู้
มันแค่เสียวมันแค่ไม่ได้กลัวหรอกแต่มันเสียวเขาเรียกว่ามันเสียวอะค่ะ เสียวเข็มอย่างเงี้ย มาม่าก็เคยกลัวเข็มเหมือนกันแต่ตอนนี้ไม่กลัวละ ตั้งแต่ท้องเอมม่ากับอัญญาดามาม่าเจาะอาทิตย์ละ หนึ่งหลอด
อะไรมันแข็งข้างใน
ก็มันมีเส้นเลือดเนี่ยค่ะ มันไม่ได้แข็งหรอกค่ะ
ไม่แต่หนูจับมันเจ็บก็มัน
ไม่ต้องไปจับมันก็คือเส้นเลือดเอมม่าเหมือนท่อน้ำ หมอเขาก็เจาะเอาเข็มเข้าไปดูดน้ำออกมาเหมือนเลือดน้ำก็คือเลือด
แล้วก็เลือดออกมาครับ
ถูกต้องแล้วตอนเนี้ยเส้นเลือดเอมม่ามันก็กำลังจะทำให้แผลปิดเพื่อให้ไม่ให้เลือดออกมาร่างกายมันอัตโนมัติมันทำของมันอัตโนมัติเข้าใจไหมลูก ไม่เจ็บหรอกเนาะนิดเดียว
นี่แล้ว
นิดเดียวเอง แค่เสียวแค่นั้นแหละ
แล้วตอนหนูทำอีกหนูเขาต้องไปเหมือนกันใช่ไหม
ก็
ต้องเขาต้องปิกอีกหนึ่งครั้งเขาต้องทำเหมือนกันตรงไหน
ด็อกเตอร์บอกว่าไงต้องปิกอีกหนึ่งครั้งเหรอ
ถ้ามันมีอะไรแบบนี้
allergic อ๋อ
ต้อง
อันเนี้ยไปตรวจไอ้นี่ก่อนไปตรวจแบบว่า ไปตรวจภูมิแพ้ เหมือนไปตรวจหาภูมิแพ้ก่อน แต่ถ้าแกสงสัยว่าจะเป็นแพ้อะไรเงี้ยก็อาจจะต้องเจาะอีกรอบใช่ค่ะเขาก็เจาะแบบนี้เหมือนกัน แต่เอมม่าอาจจะเลือกเจาะอีกข้างหนึ่งก็ได้ มาม่าชอบเจาะข้างนี้
เพราะหนูตรงนี้หนูมันหนูไม่ชอบตรงนี้
ถูกต้องเพราะว่ามื
แล้วตรงนี้
อข้างนี้เอมม่าใช้ไง
หนู ถ้าหนูใช้หนูเขียนอะไรแบบนี้ก็
ถูกต้อง
ถ้าหนูเจ็บหนู
มันเสียว
ไม่ชอบหนูชอบกว่าตรงนี้
ใช่มาม่าก็ชอบข้างนี้มาม่าเจาะข้างซ้าย อันนี้ก็เป็นประสบการณ์แรกที่เจาะ ครั้งต่อไปเอมม่าก็ให้หมอเจาะข้างซ้ายได้
คือเขาเอามือแบบนี้เอ็มมาหนูไม่หนูอยากทำตรงนี้เพราะเขาทำแล้ว
แป๊บเดียวเขากลัวพยาบาลกลัวเอมม่าจะกลัว panic ไง พยาบาลก็เลยรีบทำไวๆ
เขาทำ
ใช่พี่เขาทำเร็วมากใช่ไหม
ใช่
ถ้าทำช้านู่นนี่นั่นเอมม่าก็จะกลัวไง แต่พี่เขาก็จึ๊บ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 เจาะเสร็จเรียบร้อย ไม่น่ากลัวหรอกค่ะ
ตอนนี้หนูไม่กลัวแล้วหนู
ใช่
เขาทำหนึ่งครั้งโอเคหนูไม่กลัวแล้วแต่ว่ามันเจ็บอีกนิดหน่อย
ถ้าเราคิดว่ามันเจ็บมันก็จะเจ็บค่ะ แต่เราถ้าไม่ไปสนใจมันมันก็จะไม่เจ็บ
แล้วถ้าหนูทำอีกหนึ่งครั้งหนูไม่กลัวเพราะหนูโอเคหนูแค่ฟัง music
ใช่ ก็แค่ฟังเพลงแล้วก็ไม่ต้องไปดูเข็มแค่นั้น โอ้โห หน้าแดงมาเลยค่ะ พ่อลูก หัวฟูมาเลยนะคะ We eat already นะ
Mais moi, je peux aller en bas
Ça va, ma fille?
ให้อัญญาดา ดูหน่อยให้ป๊าป๊าดูหน่อย
Ici alors?
Hein? Il m'a pris une prise de sang et il a dit qu'il allait donner,
Ici. Les médicaments?
enfin, oui, il a donné des médicaments, enfin non, il nous a donné une liste.
Ouais.
Puis il m'a aussi donné des médicaments parce que si on partait en Thaïlande et tout ça.
Mais tu peux aller, elle peut aller à l'école, oui. Il a rien dit pour ça.
Mais
Non. Oui, elle peut.
Enfin, je vois.
Oui, tu peux. Demain, t'es à l'école.
Moi j'avais envie de vomir.
อันน่ะ
Non, mais demain, tu vas à l'école, parce que sinon, le médecin, il aurait dû donner un papier si elle peut pas aller à l'école.
Non, non, elle peut demain.
Tu veux garder les pétales?
พรุ่งนี้ไป
Non, non.
โรงเรียนได้ อิ่มแล้วได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวพี่มากลับไปไปอาบน้ำแล้วต้องทบทวนบทเรียนนะคะพรุ่งนี้มีสอบภาษาฝรั่งเศสค่ะ สอบปลายภาคนะคะ เอาเดินชนเสาเอา อะไรอ่ะ เอาตกลงไปเลย
T'as juste à faire comme ça.
เห็นดอกไม้ไม่ได้เลยจะเก็บอย่างเดียวเลยจะเก็บลูกเดียวเลยกลิ่นมันหอมค่ะ ดอกกุหลาบพันธุ์เนี้ยกลิ่นหอมมาก หายไข้แล้วแหละค่ะพี่เอมม่า <laughs> ลุกขึ้นค่ะลุกขึ้น ลุกขึ้น ฝนตกแล้วข้างบนเขานั่นนะคะมืด มืดมาเชียว ระวังรถนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้แม่อยู่ในเมืองนะคะทุกคนมาทำธุระในเมืองค่ะ แม่กำลังรอทานข้าวเที่ยงกับพ่อมัดค่ะเดี๋ยวพ่อมัดเลิกงานตอนเที่ยงตรงแล้วก็จะลงมากินข้าวด้วยกันตรงนี้นะคะ วันนี้มีหลายอย่างต้องทำค่ะต้องไปแบงก์ แล้วก็จะไปดูรองเท้าด้วยค่ะรองเท้าแบบมันเริ่ม พังแล้ว ใช้คุ้มแล้วนะคะแม่จะเป็นคนที่ ไม่มีรองเท้าเยอะค่ะคู่หนึ่งจะใส่ไปจนพังแล้วก็ซื้อใหม่นะคะ ขี้เกียจแบบว่าเก็บอะค่ะถ้ามีหลายคู่มันก็ต้องเก็บต้องมีพื้นที่เก็บมีอะไรเก็บใส่คู่หนึ่งไปให้พังเลย สะดวกแบบนี้ค่ะ หิวข้าวแล้วทุกคน กะว่าจะกินก่อนพ่อมัดก็แบบ ไม่ดีกว่าเดี๋ยวเรากินพร้อมกันแต่หิวแล้วไงก็เลยเอาเชอรี่มากินรอนะคะ You wake already?
Oui.
<laughs>
Oh.
I buy ซาลาเปา
Oh, in the market là.
อ่าฮะ Ça va?
C'est moi le.
Ouais, ça change ça. Moi aussi. C'est bizarre. For sure, for sure. Hot box. พ่อมัดมี เขาเรียกว่าอะไร เตาไมโครเวฟประจำตัว วันนี้
Microwave, c'est pas microwave.
<laughs> วันนี้แม่ห่อแกงแดงมาให้นะคะ ส่วนแม่ก็ไปซื้อซาลาเปามากิน อยากกินซาลาเปาค่ะ ใช่ปะ
Oui. Oui, oui.
Worry
Hein?
after ça chic.
Quoi?
Ça chic non?
Pourquoi ça gicle? C'est ouvert là.
อ่ะ
Il y en a d'autres.
เออร้อนนะ
Mais oui, <laughs> c'est le but, non?
อุ่นๆนะ
Regarde, ça fume.
ฮะ
Ça fume.
อุ่น
C'est bien, non?
อือฮึ สามารถอุ่นอาหารได้ พกพาสะดวก
Ça, c'est tip top. I open the work.
10 minutes โอ้ร้อนจนมีควันเลยอะ
You go out for it, c'est bien?
อือฮึ
Oh, trop chaud.
<laughs> ร้อนเกิน
After stress for the you take the children.
Go out midday, c'est bon. I look the time for do just 30 minutes today. For when you come in.
วันนี้ผลเลือดของพี่เอมม่าก็ออกพอดีเลยนะคะ คุณหมอโทรเข้าเบอร์พ่อมัดอะค่ะ แจ้งผลเลือดว่าพี่เอมม่าเนี่ยไม่แพ้อะไรเลย
เอา
เลือดไปตรวจก็ไม่เจอว่ามีภูมิแพ้อะไรนะคะหมอก็คิดว่าน่าจะเป็นไข้หวัดธรรมดานี่แหละค่ะ
หมอ
ก็ดีใจค่ะที่พี่เอมม่าไม่ได้เป็นภูมิแพ้นะคะ ความเป็นแม่เนาะ ถ้าเกิดว่าลูกเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยตรวจมันมั่นใจกว่า
ไป
ไปตรวจกับหมออะค่ะ มั่นใจกว่า อย่างน้อยก็ให้ได้รู้ว่าเขาปลอดภัยดีนะ ไม่เป็นอะไรมากมายค่ะแม่เพิ่งจะกัดซาลาเปาได้ครึ่งลูก พ่อมัดก็กินข้าวเกือบจะเสร็จแล้วนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะกินข้าวเร็วมากๆเลยค่ะ ความที่พ่อมัดแกติดอาหารไทยอะค่ะ ก็ต้องห่อข้าวมากินที่ทำงานทุกวันเลยนะคะ บางวันมันก็เมนูตันค่ะ แม่ก็ไม่รู้จะทำอะไรให้ ก็เปลี่ยนเป็นเมนูฝรั่งมั่ง ฝรั่ง2มื้อติดต่อกันก็จะบ่นแล้วนะคะ แม่ก็ต้องพยายามกลับมาแบบว่าผักไข่จงไข่เจียวไข่ดาวอะไรอย่างเงี้ย
แม่ ผัด
ขอให้เป็นอาหารไทยอะแกไม่เคยบ่นเลยค่ะ แต่ถ้าเป็นอาหารฝรั่งติดกัน2มื้อเท่านั้นแหละค่ะ เป็นเรื่องเลยนะคะ อาทิตย์นึงเนี่ยแม่ลงมาทานข้าวกับพ่อมัดก็บ่อยเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดทำงานบ้านเสร็จแล้วเนี่ยก็จะลงมาหาเดินซื้อของดูของแล้วก็หาอะไรกินค่ะ แต่ส่วนมากแม่ก็จะลงมาวันที่พ่อมัดมาฝึกงานนะคะ ส่วนวันที่ไปเรียนเนี่ยถ้าเกิดไม่มีธุระแม่ก็จะไม่ลงมา เพราะว่าไม่อยากรบกวนพ่อมัดเขาต้องอ่านหนังสือสอบอะค่ะบางทีช่วงเที่ยงเนี่ยก็ต้องรีบทานข้าวแล้วก็ต้องไปอ่านหนังสือนะคะ
ค่ะ
แล้วยิ่งช่วงเดือนนี้ก็จะเป็นช่วงที่ต้องสอบปลายภาค แกก็จะอ่านหนังสือหนักมากๆเลยค่ะ
Mais là-bas, il vient d'appuyer, non?
Peut-être c'est pour les enfants qui jouent.
Non, mais je pense que c'est potable.
L'eau potable.
Je pense.
Non, je prends pas ici.
Hein?
Je sais pas.
Il n'y a pas d'eau potable en Suisse.
L'eau quoi?
In Suisse, the water just can drink. We don't have the water cannot drink.
No. Have in the garden, you know where? You know? Open same in garden in where we cannot drink this water because come from the place clean.
Normally, them put if cannot drink.
โอเคทุกคนเดี๋ยวแม่จะแยกกลับเข้ามาตรงนี้นะคะ ก็เดี๋ยวอีก3ชั่วโมงเจอกันค่ะ I go there. ตุเห็นเสื้อผ้าลดราคาค่ะ แม่ก็จะไปเดินในเมืองช้อปปิ้งนิดหนึ่งนะคะ ชีวิตประจำวันของแม่ก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน แม่รู้สึกว่าชอบช่วงเวลาณตอนนี้ที่สุดเลยค่ะ
เป็น
ช่วงชีวิตที่แบบลงตัวมากๆ ได้มีเวลาดูแลลูกและสามีได้อย่างเต็มที่
ได้
แถมยังมีเวลาได้ดูแลตัวเองด้วยนะคะ จะเรียกได้ว่าเป็นชีวิตที่ตัวเองเคยใฝ่ฝันไว้เลยว่าได้ค่ะ
ค่ะ ก็
และสำหรับคลิปนี้แม่ขอตัวลาไปก่อนเช่นเดิมนะคะ
แม่
ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ